ข้าวผัดไส้กรอก
พี่น้องทำอะไรกินกันคะ
ข้าวผัดไส้กรอก
วันนี้ทำไส้กรอกเนี่ย
ใส่ดีๆวะ
วันนี้พี่ชายลงมือทำเอง
พอ
เพราะปกติเกทำ
ใช่
บอกเพราะปกติไม่ได้มีเพราะปกติเขาทำไอ้นั่นกินก็ได้แต่เขาทำกัน
ครั้งแรก
หลายโหลบหลายโหลบเลย
เหรอ
ทอดแต่ไข่เจียว
ข้าวผัดไส้กรอก
เดี๋ยวใส่ไข่เจียวด้วย
ข้าวผัดซอสชุ่ม โอ้ทำไม
เดี๋ยวไอ้นี่
มันไม่เป็นสีชมพูอะ ผักด้วยนะคะทุกคน
เหมือนเดิม บ้านนี้
ปวดท้อง
ข้าวผัด
ปวดท้อง จูดจูด จะเอากระทะก่อน
เจ๊ใส่ผัก
ใส่ผักใส่ซอสเรียบร้อยหรือยังลูก
ใส่ฮอทดอกด้วย
ใส่
ใส่แล้ว
ซอส
แล้วจ้ะ
มะเขือเทศอะไรอ่ะ
ไม่ใส่
ไม่
ไม่ใส่
ใช่ข้าวผัดอเมริกา
อ๋อโอเค
เอาปล่อยก่อน
ใส่ ลงไป
หั่นเก่งด้วย ไหนดูดิ ไหนเขาหั่น
ชิ้นใหญ่
ข้าวผัดฮอทดอก
ไข่โต ผักแห้ง
ใช่ ทีหลังจะได้ใส่
พอละ
ชิมยังอ่ะ
ไม่ต้องชิมหรอกรู้ว่าอร่อย
อย่าง
โอ้โหหลัวร้อยไม่ต้องชิม อุ้ยผักเนาะ
เย็ด จามา
เสียวหก
เรียบร้อย
เด้อ
มีมือ
ตอนนี้ข้าวผัดของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ หนึ่ง
อยากกินผักชีก็
แล้วหนูจัดจานนะจ๊ะ
ยัดเข้าไปเอง ใครอยากกินผักชีก็ เด็ดใส่เองไม่ใส่หรอก
หมดแล้วแหละ
เสร็จแล้ว กินได้
ต่อมาตาเรากินบ้าง
แม่บอกว่าหยกจานเข้าไปไกลๆนะลูก ไม่ใช่หยกจานไปไม่ต้องหยกกระทะ
ไม่เอามันหนักเกินไปจานเอาเท่านี้พอนะคะทุกคน หิวแต่ก็บอกว่าจะกินเท่านี้ไม่รู้ทำไม นี่ เดี๋ยวก่อนไปผักชีนิดนึง ดิงดิง
ไม่ต้อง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 
เสร็จแล้วนะคะเมนูข้าวผัดของเรา ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย ถ้ามีเมนูอันไหนอร่อยอร่อยอีกจะมาให้ดูนะนี่ข้าวผัด
ฝีมือพี่กัดวันนี้
ใช่ ปกติของเกณนะคะฝีมือเกณอร่อยที่สุดเลยบ๊ายบาย